หลวงตาครับ ที่หลวงตาเคยบอกว่าตอนนี้ บ้านเมืองเรานะหรือโลกเราเนี่ยศาสนาจะเจริญขึ้นอีกใช่ไหมครับหลวงตาครับ
เจริญ
อ๋อ
สุดๆเจริญสุดขีด เจริญ เหมือนครั้งพุทธกาลนะ แต่มันรอความเปลี่ยนแปลงอยู่
อ๋อ มันจะต้องดาวลงก่อนนะหลวงตา
ถูก อาจจะมีแผ่นดินไหวอาจจะมีภัยธรรมชาติอุบัติเหตุโรคระบาดหรือมนุษย์ฆ่ากัน
นานไหมครับหลวงตาครับ
ไม่นานนะชีวิตเราได้ยินได้
อ๋อได้เห็น
เพราะยังไงโลกทุกวันนี้มันฆ่ากันอยู่แล้ว
<laughs>
แม้แต่คนในประเทศยังไม่ถูกกันเลย
ครับ ครับไม่ถูก
แม้แต่ในครอบครัวเดียวกันยังไม่ถูก กันเลยเพราะ ความเห็น วัตถุกับศาสนา บางคนติดวัตถุบางคนติดในเรื่องของพุทธศาสตร์
เพราะเห็นหลวงตาพูดเรื่องโรคระบาดภัยธรรมชาติมานานแล้ว แล้วก็ค่อยๆเกิดไปตามนั้นที่หลวงตาพูดหลายๆ
มันไม่หยุดหรอกฮะ
ครับ
มันมาเรื่อยๆนะฮะ โรคระบาดมันเกิดจากธรรมชาติส่วนหนึ่งเกิดจากมนุษย์ ส่วนหนึ่งฮะ
หลวงตาครับ มีครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่า เมืองไหน จังหวัดไหนพื้นที่ไหนที่ประชาชนเนี่ยมีความกระแสขึ้นไม่ดีเนี่ยเกลียดชังกันมากกระแสลบๆอคติเนี่ยมันจะทำให้เกิดภัยธรรมชาติได้ง่ายกว่าที่อื่นด้วยหรือไม่
ถูกต้องเลยท่านพูดถูกฮะ เพราะคลื่นของความไม่ดีมันมีมาก มันก็เลย ระบบนิเวศมันเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศดินน้ำไฟลมในโลกเนี่ยมันก็เหมือนกับ ระบบนิเวศในร่างกายเราเนี่ย
งั้นก็แสดงว่าเมืองที่เจริญแต่จิตใจไม่ดีก็ไม่น่าอยู่นะหลวงตาครับ
อยู่ไม่นานนะ มันก็จะเสื่อม มันเจริญทางโลก มันจะเสื่อมเร็ว แต่ถ้าเจริญทางศีลธรรมเนี่ยมันก็เสื่อมเหมือนกันแต่เสื่อม ช้าหน่อย เสื่อมจากมนุษย์ มนุษย์เป็นตัว ปัญหา
มีพระท่านทำนายว่าเมืองใหญ่ๆอาจจะน้ำท่วมนี่ก็เป็นไปได้หลวงตา
โอ้ล้านเปอร์เซ็นต์นะ
หลวงตาไม่เผื่อเลยฮะเอาล้านเลยเหรอครับ ล้านเปอร์เซ็นต์นะ
ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ร้อยนะล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็น
เพราะโลกนี้มันแน่นอนที่ไหนมันเจริญแล้วเสื่อมอยู่แล้วไง แต่ยุคนี้ต้องเอาชีวิตให้รอดให้ได้
ใน หลวงตาครับในอนาคตเป็นไปได้ครับประเทศไทยจะเปลี่ยนเมืองหลวงเนี่ย
เปลี่ยนแน่นอนเนี่ย2 ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ล้านเปอร์เซ็นต์
ขนาดคิดว่าล้านอันนี้2 ล้านเลยนะหลวงตาอ๋อ
ใช่
เดี๋ยวที่ดินแถวบางกระทุ่มนี่แพงนะฮะ
เพราะโลกมันเปลี่ยน แกนโลกมันก็เปลี่ยน น้ำมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่เห็นเลยว่าน้ำมันเวลาฝนตกท่วมเลยอ่ะ
ครับ ครับ
ตกที่ไหนท่วมที่นั่น
ใครก็แก้ไม่ได้นะหลวงตา
ไม่มีนะ ธรรมชาติมีใครแก้ได้ มีใครแก้ได้หรอก
นั่นก็แสดงว่าภัยธรรมชาติมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนอกจากภัยธรรมชาติธรรมดามันก็ยังรวมไปด้วยของภาวะของพลังจิตของคนในพื้นที่ด้วยใช่ไหมหลวงตาครับ
ถูกนะ
จะช่วยให้มันดีขึ้นหรือแย่ลงใช่ไหม
ถ้าร วมกันเนี่ย มันก็เป็นประโยชน์นะ มันมาไม่ได้เพราะ สภาพจิตมันมีพลังงานรวมกัน
ถ้าบ้านไหนเมืองไหนจังหวัดไหนเนี่ยสวดมนต์มาก เจริญศีลธรรมมากก็โอกาสเสี่ยงก็น้อยลงใช่ไหม
ถูก เพราะเราไม่ได้อยู่กับมนุษย์ด้วยกัน เราอยู่กับภูมิอยู่กับเทวดาและพรหม เพราะพวกเหล่านั้นมันไปจากมนุษย์
เขา
พอเขาตายแล้วก็จะรู้ว่าโลกนี้เป็นไปยังไง เขาก็ช่วยได้
อ๋อช่วยได้ครับ
ในสถานที่ที่เขาจะช่วย คือสถานที่ที่จะต้องมีประโยชน์ในอนาคต
ครับ
ก็คือคนมีศีลธรรม มีคุณธรรม มีการฝึกกรรมฐาน ทุกคนต้องตายแล้วก็เกิดนะ เพราะการเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นธรรมชาติมันหนีไม่พ้นนะ เพราะนั้นมันต้องเตรียมตัวตาย แล้วก็เตรียมตัวเกิด คนเราบังคับ การเวียนว่ายตายเกิดได้นะ ถ้าเราเรียนนะ ตายปั๊บเกิดเลยก็ได้นะ ตายปั๊บไม่เกิดก็ได้ เพราะเราฝึกไว้ เนี่ยเราฝึกไว้ทุกวัน เราติดอะไรได้ไหมโลกเนี้ย มนุษย์มันก็มีปัจจัยสี่ก็พอแล้วล่ะ
ครับ
ถ้าเราไปติดมาก มันก็ติดมากนะ ถ้าติดแล้วเอามาเป็นประโยชน์มันก็ไม่เป็นไร
ครับ
ติดแล้วไม่เอาไปประโยชน์อะไรเลยติดแล้วเอามาทิ้งไว้เฉยๆบางคนน่ะ สังเกตไหมบางคนมีวัตถุเยอะแยะแต่ไม่ใช่อะไรเลย
อ๋อ ครับ
บางคนมีรถเป็นร้อยๆคัน แต่ไม่ได้ขับทั้งร้อยคันหรอก
ขับได้ทีละคัน
ขับวันละคัน มีประโยชน์อะไรไหมไม่มีนะ
ขับไม่หมด
ก็ติดไง
ครับ
มันติดไง
ขออนุญาตครับหลวงตาครับ
ครับจากนมัสการครับ เมื่อช่วงแรกๆฮะที่หลวงตาได้มีการพูดถึงเรื่องของ ถ้าจำไม่ผิดเรื่องของตัวตน ก่อนหน้านี้เนี่ย ได้เรียนรู้จำ นะจากครูบาอาจารย์หลายๆท่านว่า ในการที่จะ ฝึก ธรรมะเนี่ยต้องละทิ้งตัวตน ผมก็จำมาตลอด ว่าในการที่จะทำอะไรหรือว่าปฏิบัติธรรมะให้ได้ก้าวหน้าเนี่ยต้องละทิ้งตัวตน หรือว่า ละทิ้งบางที การที่เราจะได้อะไรทางโลกทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆบางที เราก็เหมือนกับว่า ไม่อยากได้ เพราะว่า มันอาจจะเป็น สมบัติที่วิบัติหรือว่ามันเป็นสิ่งที่มัน เกิดจากการแข่งแย่งชิงดีของ พี่น้องในตระกูล แต่มาล่าสุดเนี่ย จากที่ภรรยาได้ โทรจิตกับหลวงปู่ หลวงปู่ท่านก็บอกว่าก่อนที่เองจะละทิ้งตัวตน เองต้องมีตัวตนเข้าใจในตัวตนนั้นก่อน แล้ว วันนี้พอฟังหลวงตา หลายๆเรื่อง แล้วก็จากที่ได้สัมผัสเรียนรู้กับหลวงตามา ตลอดเกือบ3 ปี ที่สวดมนต์กับหลวงตามา ผมมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลวงปู่ท่านก็พูดนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ย วัตถุหรือว่าทรัพย์สมบัติเนี่ยมันเป็นของกลาง ก็หลวงตาก็เคยพูดอยู่
มันไม่ใช่ของใคร
ครับ ก็คือที่หลวงตาชอบพูดว่าสมบัติผลัดกันชม
ถูก
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้มันมีความรู้สึกว่า ไอ้สิ่งที่มันเป็นวัตถุต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเจริญของวัตถุต่างๆเนี่ย ถ้าอยู่ในมือของคนที่ มีคุณธรรมก็ไปใช้ในทางที่เกิดประโยชน์
ถูกต้องเลย
แต่ถ้าไปอยู่กับคนที่โลภ มันก็ยิ่งไปสร้างปัญหา
ถูก
เกิดขึ้น ตอนนี้เริ่มเข้าใจ มากขึ้นอีกนิดนึงที่ว่า บางทีเราไม่อยากได้ของคนนู้นอันนี้ไม่เอา มันเป็นทุกข์มันทรมาน แต่ถ้าเราได้มาแล้วเราสามารถที่จะเอาสมบัตินั้นไปต่อยอดบุญได้ มันก็จะทำให้เกิดประโยชน์กับพุทธศาสนาหรือว่าเกิดประโยชน์กับบรรพบุรุษได้ด้วยใช่ไหมครับ
ได้
แล้วการที่เรา คิดว่าเราไม่มีตัวตนเราเป็นพวกโนเนม หรือว่าไม่อยากที่จะแบบ อยากเด่นอยากดัง แต่ถ้าเกิดว่าไอ้สิ่งที่เป็นตัวตนของเรานั้นน่ะเราสามารถที่จะทำให้เกิดประโยชน์ได้กับ พุทธศาสนาหรือว่าส่วนรวมได้เนี่ย มันก็เป็น
ประโยชน์
ประโยชน์ อันนี้คือเป็นปัญญาอย่างหนึ่งด้วย
ถูก
ซึ่ง อันนี้ตื่นเต้นนิดนึงนะครับ <laughs> เรียบเรียงไม่ค่อยถูก อย่างที่ถูกหลวงตาพูดนะฮะว่าสวดมนต์แล้วก็แผ่ ก่อนหน้านี้ ผมก็ไม่เคยคิดเคยฝันว่ามันจะได้ ลูกทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ทุนจากมูลนิธิมา ซึ่งทุนตรงนั้นน่ะเขาก็ให้เปล่า แล้วก็มันมีความคิดว่า มันเป็นทรัพย์สมบัติของคนอื่นตอนแรกเราก็ไม่ได้อยากได้ แต่พอเราได้มาและเราแผ่ ให้กับเจ้าของทรัพย์นั้น แผ่ให้กับตัวเงินนั้น แล้วเอามาใช้ประโยชน์ ต่างๆให้เกิดประโยชน์ได้ มันก็เป็นบุญนะฮะ
ถูก
ซึ่ง มันก็ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิด
ใช่
ตอนนี้กำลังทำความเข้าใจเรื่องของ ในผิดมีถูกในถูกมีผิด
หลวงปู่ท่านพูดประจำ
ครับ
ถูกก็คือผิดผิดก็คือถูก
แล้วก็
ใช้ปัญญา
เริ่มเข้าใจเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงในเรื่องว่า ทำไมหลวงปู่ท่านไม่ให้ ว่าใคร
ท่านไม่ว่าใครครับ
เพราะว่าหลายๆอย่าง เรายังไม่รู้ มันมีหลายๆเรื่องที่เรามองเห็นเรารู้แค่นี้แต่จริงๆแล้ว สายใยวิญญาณหรือว่าอดีตชาติหรือว่าแม้กระทั่ง เบื้องหลังเบื้องลึกอะไรต่างๆเนี่ย มันมีมากกว่านั้น ซึ่งถ้าเราไปว่าเนี่ยเราก็ จะเกิดก่อกรรมปัจจุบันเกิดขึ้น
มีสายใยแห่งกรรม
มีสายใยแห่งกรรม ครับจะน้อม คำสอนหลวงปู่หลวงตาไป ให้ความโง่เขลามันฉลาดขึ้นครับ
สาธุ
หลวงตาครับ ระหว่างการสวดมนต์กับการทำทาน เราควรทำอะไรมากกันครับหลวงตาครับ
ถ้ามีโอกาสก็ทำได้ทั้งสองอย่างนะ เพราะมันเป็นบารมี เราไม่ทานก็ไม่ได้นะ มันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็น ท่านว่าเองจะเดินไปไหนเองต้องมีกำลังประมาณนั้น เห็นว่าใจเกิดมันต้องมีกำลัง
ทานนี่คือกำลังอย่างหนึ่งในอนาคต
ใช่ กำลังต่อกำลังเอง หลายๆอย่าง
ไม่ได้เกี่ยวกับทำน้อยหรือทำมากนะครับหลวงตาครับ
ไม่เกี่ยวฮะ
ทำกำลัง
มันเกี่ยวถ้าเราฝึกไปนานๆมันก็จะเข้าใจเรื่องความพอดี ถ้ามันมากไปเนี่ยมันก็เป็นพิษเป็นภัย ดูแต่ละยุคแต่ละสมัย ยุคนี้ ไม่น่ามี เอาพอดี
อ๋อ
ถ้าบางยุคเนี่ยมันควรจะมีอะไรประมาณนั้น
ครับ
ท่านให้ดูภพชาติโอกาสสถานที่เวลา ในการเวียนว่ายตายเกิด เพราะพระพุทธเจ้ามันมีหลายระดับ มีปัญญามีวิริยะมีขะมีศรัทธาใช่ไหมองค์กรศรัทธา
ครับ
องค์นี้ปัญญาองค์หน้าคือวิริยะ แต่อายุจะไม่เท่ากันนะ แต่องค์นี้ ดีมากเลยครับเพราะว่าท่านสามารถจะ ทำให้มนุษย์เนี่ย ปรารถนาเป็นหน่อพุทธภูมิปัจเจกภูมิอรหัตภูมิหรือ สาวกภูมิมากขึ้น มากกว่าทุกพุทธเจ้า
เพราะอะไรครับหลวงตาครับ
เพราะมนุษย์อยู่ระหว่างกึ่งกลางๆจะว่าทุกข์ก็ไม่ใช่
อ๋อ
จะว่าโลกไม่ดีก็ไม่ใช่ จะว่าดีก็ไม่ใช่ ใช่ไหมใช่ไหมล่ะมันก็มีทั้งดีหรือไม่ดีไง คนดีมีดีสุดๆเลวก็เลวสุดๆในยุคนี้ สามารถจะถ้าเป็นโพธิสัตว์เลยเนี่ยเขาจะเกิดในยุคนี้ เขาตายแล้วก็จะเกิดเลย เกิดทำตายเกิดทำตายเลยท่านบอก
เป็นไปได้ไหมครับหลวงตาเกี่ยวกับระยะเวลาของท่านวิริยธิกะสัทธาธิกะปัญญาธิกะเนี่ย ซึ่งถ้าระยะเวลาสร้างบารมีมาก คนก็ไม่ค่อยได้คิดเรื่องอะไรก็สุขสบายอย่างนั้นเหรอฮะ
ไม่คิดนะ ถูก อย่างในยุคพระศรีเนี่ยมีสองเรื่องคือเรื่องเกิดกับเรื่องตาย
อ๋อ
คนก็เลยคิดพวกนี้ไม่ออก
อ๋อ
ต้องรอให้อายุ ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
แสดงว่ามีทั้งดีทั้งเสียอยู่ในยุคนั้นเหมือนกัน
ๆถูกต้องฮะ
คือไปเสวยสุขในยุคนั้น
ถูก
ก็ลืมเลยว่า ทุกข์คืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ ท่านหลวงพ่อท่านบอกท่านจะบอกหลวงตาบอกเองต้องรีบสร้างกำลังในชาตินี้ให้ได้ หมายถึงว่า ต้องสร้างให้รับได้ทุกอารมณ์โดยเป็นปกติ อารมณ์ดีหรือไม่ดีเองรับได้ แต่เองปกติ ไม่ไปตามอารมณ์ที่ไม่ดี
แสดงว่าเรามาถ้าเรามีโอกาสได้เกิดในยุคสถาธิกาเนี่ยก็แสดงว่าเราก็ มีบุญที่ได้เห็นเปรียบเทียบ
โอ้โหมีทุ
ความดีกับไม่ดีคู่
กระดับประทับใจเลยนะ <laughs> มีทั้งดีไม่ดี เราจะ แค่เปิดโทรศัพท์ก็เห็นแล้ว
ครับครับ
ถ้าเราฝึกจริงๆเนี่ยเราสามารถจะเรียน พุทธศาสตร์ในโทรศัพท์ได้เลยนะ
ครับ
ศีลสมาธิและปัญญาอะไรประมาณนั้น
เหมือน อย่างนี้ไหมครับหลวงตาครับเหมือนคนที่เกิดในตระกูลร่ำรวยเนี่ยโชคดีแต่โชคร้ายด้วยอย่างนี้ป่ะฮะ
ใช่ถูก
คนที่เกิดมาจนเลยก็ ไม่รู้โชคดีหรือโชคร้าย
ในอนาคต
ตรงกลางๆดีกว่าอย่างนี้ป่ะหลวงตา
ถูกต้องเลยฮะ
เชิญครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงตา คำถามของลูกในวันนี้ก็คือว่า ทำอย่างไรอยากจะให้พ่อกับแม่ หันมาทางธรรม
โอ้ คำถามโคตรยากเลยฮะ เขาเป็นพ่อแม่เราเนี่ย เราจะบอกเขานะยากมากเลยฮะ
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยมีคนถามอย่างนี้เรื่อยแหละ เพราะสมัยก่อนมีแต่เด็กวัยรุ่นนะเข้าไปหาหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อบอกเวลาเองสวดมนต์เองทำบุญนะเองแผ่ให้คนที่เหนือพ่อเองพ่อแม่เอง คือปู่ย่าตายายเราที่เป็นเทวดาหรือพรหมประมาณนั้นนะ มันต้องมีแหละเพราะคนโบราณเนี่ย เขาไม่ค่อยตกภูมิ คนโบราณเขาไหว้พระสวดมนต์ ตอนนอน ตื่นนอนก่อนนอน เพราะนั้นเขาจะ
เจ้าค่ะ
เวลาเขาตายเขาจะ อ่อนๆเขาจะออกไปก่อนที่ไม่ให้ธาตุมันบีบ
เจ้าค่ะ
แต่คนในยุคนี้นี่ เวลาตายแล้วแข็งเลย เพราะไม่ยอมออก เพราะไม่ฝึกไงติดประตู
เจ้าค่ะคือหมายถึงว่าหนูก็เวลาแผ่บุญใช่ไหมคะก็คือแผ่ให้กับบรรพบุรุษ
ถูกต้องเลย บรรพบุรุษ
ก็คือเน้นตรงนั้นเลยใช่ไหมคะหลวงตา
เน้นเลยล่ะแล้วก็มาที่พ่อแม่เรา
ค่ะ
ให้เขาจัดการเอง
ได้ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้ที่เรียนถามหลวงตาครับว่าแสดงว่าคนที่เกิดมาแล้วรวยเลยอย่างเงี้ยหรือไม่ก็จนเลยเนี่ยก็สู้คนที่เกิดกลางๆไม่ได้มีบ้างจนบ้างนี้ คล้ายๆกันครับ
ในยุคนี้นะดีที่สุดแล้วฮะ พอดีอะดีที่สุดแล้ว
คนที่มีมากๆอยู่ในฐานะที่ดีในสังคมเนี่ยเราเห็นทุกข์เนี่ย โดยที่ไม่มีทุกข์เนี่ยหรือเห็นธรรมเนี่ยก็ถือว่าบุญเขาก็เยี่ยมกันนะหลวงตา แต่หายาก
ก็ มีมากกับน้อยฮะ
น้อยฮะ ครับ
มีมากมีอยู่แต่น้อย
แต่น้อยครับครับครับ ผมเคยขออนุญาตเรียนหลวงตาฮะอย่าง อดีตผบ.สุดเนี่ย ท่านก็คุยเรื่องนี้กับผมผมก็คุยเรื่องการเห็นทุกข์เนี่ย ตอนนี้สึกแล้วบวชได้สัก2 เดือน <laughs> เอาปณิธานที่หลวงตามอบให้ไปบวชนะครับ <laughs> ได้สึกเรียบร้อย
ก็ดีนี่มีบางคนพวกตำรวจเนี่ย หลวงตาเจอเนี่ยปลดเกษียณแล้วบวชเลย โหอายุโคตรยืนเลยฮะ เพราะทำวัดทุกเช้าเช้าเย็น แล้วก็ไม่ค่อยได้ไปไหนนะพออายุมาก จาก60ไปเสียชีวิต90นู่น ลองคิดดูดิ อายุยืนขนาดไหนคือมันไม่มีความกังวลนะ อยู่กับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณขนาดไม่ได้เน้นเลยนะฮะ อยู่แบบสบายๆนะ
การได้เกิดมาแล้วอยู่กลางๆเห็นทุกข์บ้างสุขบ้างเนี่ยการที่อยู่ในกองบุญกองทรัพย์เนี่ย มันทำให้มีมุมมองที่แตกต่างนะหลวงตาครับ
ถูกต้องเลยครับ
การเลือกดำเนินชีวิตแตกต่างกัน
เพราะมันมี อารยธรรมเมืองนอกเข้ามาด้วยนะ มันไม่ได้ไทยแท้ๆไม่สังเกตนะฮะ
อ๋อใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มาจากเมืองนอก
เป็นวัฒนธรรมของต่างชาติทั้งสิ้น
ต่างชาตินะ ไปเกือบโหเยอะเลยเปอร์เซ็นต์เยอะมากเลยฮะ มีคนไม่ติดก็อย่างเรานี่แหละ
ครับ
มาพากันมาสวดมนต์มาพักกายพักใจ
ครับ เพราะว่าเคยอ่านประวัติของครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นพระอริยะ ไม่มีใครเรียนสูงเลยครับ
ไม่มีอ่ะ
<laughs> แล้วส่วนใหญ่ก็ยากจนทุกคนเลยครับลำบากทุกคน
ถูก
ไม่มีใครเกิดในตระกูลร้อยล้านพันล้านอะไรไม่มีเลยสักคน
ไม่ค่อยมีอ่ะ
ไม่มีครับ อันนี้เป็นบุญท่านใช่ไหมที่ไปเกิดแล้วเห็นทุกข์เลย
ไม่ใช่ ท่านไม่ได้กำหนดไปอย่างนั้น
อ๋อ
ถ้าท่านกำหนดอย่างนั้น ท่านมีก็จริง แต่ท่านไม่ไปเพราะว่า มันจะติด ท่านเตรียมกันมาตั้งแต่ข้างบนแล้ว
อ๋อเตรียมมาแล้วฮะ
ใช่
อ๋อ มาปุ๊บต้อง
ดวงมานี่ต้องมา
ลำบากก่อนเลยนะฮะ
ต้อง ลงมาฝึกไม่เกิดอะไรประมาณนี้
ครับ อย่างหลวงปู่เรานี่ก็ ตอนเด็กก็ลำบากกันใช่ไหม ทุกอย่างใช่ไหม
ใช่
หลวงตาครับ การสวดมนต์จนหลับไปเนี่ยได้ประโยชน์อะไรบ้างครับหลวงตาครับ
ประโยชน์มากเลยฮะ บางทีก็เงียบไปเลยพักนะจิตพักนะ ตื่นเช้ามาสดชื่นมากเลยฮะ แต่ถ้าเราฝันเนี่ยเราก็จะฝันไปเรื่องราวของพระ ไปทำบุญมั่งไปแผ่มั่งบางคนก็ไปเทศมั่งบางคนก็ไปเรียนอาคมมั่งแล้วแต่อดีตที่มันดึงไป ในเรื่องราวของพุทธศาสนาเนี่ย แล้วแต่คลื่นที่เราบันทึกไว้ เพราะเวลาเรานอนเราสวดให้หลับไง มันก็ไปตามนั้นมันจะ ไม่มีฝันร้ายครับ ใหม่ๆอาจจะฝันอยู่นะ เพราะมันยังใหม่อยู่ เพราะนานๆเข้านานเข้าเนี่ยสายใยกับจิตเรากับพระเนี่ย มันเป็นสายใย แน่นมากขึ้น เพราะเรา นอนสวดทุกวัน หลายวันหลายเดือนหลายปีเนี่ยมันจะชิน
ครับ
ในอนาคตเราจะ เราก็จะบังคับมันได้นะ จะให้ใครฝันเห็นเราหรืออะไรพวกนี้ มันทำได้นะ ผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราในอดีต ผู้ที่เป็นญาติ ปกติญาติเราชาตินี้ก็เยอะอยู่แล้วนะบางคนนะ ชาติที่แล้วก็มีชาติก่อนๆนู้นก็มีมันก็คือญาติเราแหละ แล้วก็เอาญาติเนี่ยมาช่วยเรา
แต่ครับถ้าสวดแล้ว บางคืนก็ฝันดีบางก็ฝันร้ายนี่ยังไงต้องสวดต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
มันเป็นสภาพก่อนจะหลับครึ่งหลับครึ่งตื่น
อ๋อ ครับครับ
คลื่นเหล่านั้นมันจะดึงเอาถ้ามันเรามีบันทึกในอดีตเนี่ยมันจะดึง
อืม
ทั้งดีหรือไม่ดี
อ๋อครับครับ
จนกว่าความไม่ดีมันจะไม่มีแล้ว
งั้นเราก็ต้องสวดต่อไปให้หลับอย่างนี้ทุกวัน
แน่นอนนะฮะ
จนกระทั่งมันหมดเลย
โอ้โห เราต้องเตรียมตัวเปลี่ยนร่างแล้วล่ะ
ครับ
ในยุคนี้อะไรจะเกิดยังไม่รู้ในโลกเนี้ย
หลวงตาครับ ในคนโบราณเขามีคำอธิษฐานเรื่องการไปเกิดในยุคพระศรี อยากไปเกิดยุคพระศรีเนี่ยต้องทำไงบ้างหลวงตาครับ
ที่ถามหลวงพ่อนะคนถามท่านนะ ท่านบอกมันให้ทานรักษาศีลเจริญ ภาวนาคือสวดมนต์ภาวนา ท่านไม่ได้พูดถึงปัญญาเลยนะ ท่านพูดถึงให้ติดพระ ให้ติดการสวดมนต์ ให้ระวังศีล ให้ฝึกสมาธิ แล้วก็ให้ทาน อ้าวว่าไง
ขออนุญาตคำถามสุดท้ายเจ้าค่ะหลวงตาเสียดายคลื่นดีๆแบบนี้เสียดายขออนุญาตถามต่อเจ้าค่ะว่าที่หลวงตาทิ้งไว้เมื่อสักครู่ค่ะว่า สิ่งที่จะต้องทำต่อก็คือการ เจริญเมตตา
ใช่
ในศาสตร์ของหลวงปู่เจ้าค่ะหลวงตานอกจากการที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยค่ะก็คือการเอาพลังงานผ่านตัวเองแล้วแผ่ช่วยทั้งมนุษย์สัตว์วิญญาณ นอกเหนือจากนี้มีวิธีการที่หลวงตาเรียนจากหลวงปู่มีวิธีการอื่นเพิ่มเติมไหมเจ้าคะ
อธิษฐานนะ ตัวอธิษฐานเนี่ยสำคัญ เพราะอย่าลืมว่ามนุษย์เนี่ยภพมนุษย์เนี่ย มันเป็นภพที่ เวียนว่ายตายเกิด ดินแดน ที่จะต้องเวียนว่ายตายเกิด อยู่ตรงกลางคือโลกมนุษย์ ภูมิที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ที่ภูมิมนุษย์เนี่ย เพราะฉะนั้น การแผ่เนี่ยจริงๆแล้วใหม่ๆเนี่ย มันจะได้ที่เรา มันจะเกิดความเคยชิน ในอนาคตเนี่ยมันจะได้จากวิญญาณจากมนุษย์ แล้วมันจะได้ ความเคยชิน ความเคยชินเราอ่ะมันจะชิน ทีนี้ความเคยชินตรงเนี้ยจิตเรามันจะสว่างตลอด แล้วมันก็จะฟอกคลื่นดีหรือไม่ดีเนี่ยอย่างที่พูดอะหูไม่ได้ยิน ถ้าคลื่นไม่ดีมาเนี่ยหูไม่จะได้ยินไม่ได้ยิน มันจะรับแต่คลื่นที่ดีๆทีนี้จิตมันก็สว่างตลอด เราไปไหนก็เลยเป็นผู้มีประโยชน์ เราทำอะไรก็มีประโยชน์เดินไปยังมีประโยชน์เลยไม่สวดมนต์ก็มีประโยชน์ เพราะจิตมันสว่างอยู่ ภูมิที่เขาเดือดร้อนเนี่ย ยิ่งพวกจาตุมทั้งหลายเนี่ย พวกรุกเทวดาอากาศภูมิเทวดาหรือพวก พญาครุฑยักษ์นาคกุมพันธ์อะไรพวกนี้พวกอยู่ในจาตุมทั้งนั้นน่ะเปรตอสุรกายสัมภเวสีเนี่ยเขาจะน้อมบุญกับเรา
ที่หลวงตาบอกว่าการอธิษฐานเป็นอีกวิธีหนึ่งที่หลวงปู่สอน หมายความว่าในการอธิษฐานนั้นเนี่ยมันจะทำให้จิตของเราเนี่ยมีความอ่อนน้อม
ถูก
นุ่มนวล
ถูก
แล้วจะทำให้การแผ่ของเราเนี่ย มีผลสัมฤทธิ์มากขึ้นอย่างเงี้ย
มากขึ้นเรื่อยๆ ความสว่างก็จะมากขึ้นเรื่อยๆเพราะการแผ่ พอแผ่ไปแต่ละที่เนี่ยพอเขาเปลี่ยนปั๊บเนี่ยเขานึกถึงเราไหม เขามากับเราไหม เขามาน้อมกับเราไหมเพราะนั้นความสว่างมันจะเข้ามา ที่เราตลอด แล้วมันก็จะออกไปตลอด มันจะสว่างขึ้นไปเรื่อยๆ ออกไปเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆออกเข้าออกเข้าเราก็มีความผูกพันกับมนุษย์สัตว์วิญญาณมากขึ้นไปเรื่อยๆนี่คือสวดสูตรโพธิสัตว์ที่เขา เป็นใหญ่ทุกภพชาติ
แสดงว่าพลังจิตของเราจะแกร่งขึ้นแกร่งขึ้นจากการที่เรา
ถูกต้อง
มีการเข้าออกเข้าออกของพลังงานตลอดเวลา
เรามี บารมีเสริม เรามีบุญเสริมคือจากมนุษย์สัตว์วิญญาณ ที่ออกไปจากเราเข้ามาหาเรา ตลอดเวลา เริ่มตั้งแต่ทานยันอุเบกขานั่นน่ะ มันเป็นลูกโซ่กันนะฮะ
สาธุเจ้าค่ะหลวงตา
นี่เนี่ยขนาดเราทำมากี่ปีอะ
สวดกับหลวงตา3 ปีเจ้าค่ะ
3 ปีนะถ้า10 ปีข้างหน้ามันจะเป็นยังไงอะ ถ้าเราทำไม่หยุดนะ มันจะพัฒนามากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
หลวงตาอยู่ดูหนูก่อนนะคะ อยู่ดูวันที่หนูทะลุทะลวง
คิดว่าอยู่ได้ก็อยู่อยู่นะคิดว่าอยู่ไม่ได้ก็จะไปอยู่นะ
สาธุ
หลวงตาครับเดี๋ยวชาวบางกระทุ่มเขา จะน้อยใจครับ เขาบอกว่า ความสูงของหลวงปู่ก็รู้แล้วครับ อยากรู้ความสูงของหลวงตาครับ
โอ้ ทำไม หลวงตาสูง171 171
จำให้แม่นนะครับ
อาจจะมีเลขข้างเคียงนะฮะ
ความหวังเล็กๆน้อยๆครับของคนไทย หลวงตาครับคำถามสุดท้ายครับเขา ชาวบางกระทุ่มเขาอยากให้หลวงตาช่วยอวยพรให้เขาหน่อยครับ วันนี้ที่มากันทั้งหมดเลยครับหลวงตาครับ
เห็นหลวงตาโชคดีทุกคนแหละ
<laughs>